อ่ะเอาละผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนี่ยบริการ Lankaboy เช่นเคยผมในช่วง Boy Menu กันอีกแล้วนะผมตอนนี้ก็อยู่กันใน อี พี ที่สิบหกกันแล้วนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้จะมาเจอผมแค่คนเดียวนะครับเพราะว่า คุณซีนเขาไม่อยู่นะคุณซีนเขาอยู่บ้านอีกหลังนึงเดี๋ยวผมอยู่บ้านหลังนี้นะก็ไม่ได้มาทำคลิปด้วยกันนะก็ไม่เป็นไรก็วันนี้นะครับผมว่างๆแล้วก็ อยากจะทำอาหารคือไม่มีอะไรกินให้จะกอดอกทำไมวะเนี่ยนะก็วันนี้จะมามุมแปลกนะอาจจะอยู่ในห้องครัวของผมนะครับซึ่งอาจจะดูมืดๆไปหน่อยเพราะว่าถ่ายจาก GoPro นะครับตอนนี้แล้วก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูเมนูหนึ่งนะครับผมก็มีน้องๆเขาบอกมาแหละนะก็คืออยากให้ผมทำเป็นผัดกะเพราใช่ไหมโอเควันนี้จะมาทำเป็นผัดกะเพราซึ่งจะเป็นผัดกะเพราปลาหมึกสายครับผมนี่ เห็นปะ รู้จักไหม นะปลาหมึกสายโอเคก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นเมนูกะเพราปลาหมึกสายกันนะครับ โอเคมาซึ่งวัตถุดิบที่เราต้องมีก็คือจะเป็นพวกเอ่อพริกกระเทียม นะพริกกระเทียม ที่เราโขลกไว้แล้ว นี่ประมาณนี้เห็นปะ เห็นเนาะแล้วก็จะมีเป็น ใบกะเพรานั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปล้างกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเราก็ต้องล้างอุปกรณ์อะไรให้ หมด กันก่อนเนาะโอเค อี พี นี้ก็ มาถ่ายคนเดียวกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคแล้วก็ไปเราไปทำอาหารกันดีกว่าทุกคนไปดูมุมนี้นะ ปั๊บ เห็นไหม เห็นอยู่นะอาจจะไม่ได้เห็นผมนะแต่ว่าเห็นผมอยู่มุมนี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงกระทะมันจะดังเสียงไฟมันจะดังกว่าผมหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับผมก็โอเคไปขั้นแรกตั้งกระทะครับผม เปิดไฟ มาแล้วก็เปิดไฟนะครับ เรียบร้อยเห็นปะโอเค ตั้งกระทะไป ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการติดกระทะอู้ยอะไรหล่นไป เพื่อเป็นการ เอออะไรไม่รู้นะ โอเค แล้วก็ รอให้ น้ำมันเดือดนะครับผมตอนนี้รอไปก่อนเนาะ เนาะสรรหาความพยายามต้องให้ถึงที่สุด เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะความเปล่าวะ เออ ได้อยู่เนาะมุมนี้ ได้อยู่แหละเออไม่เป็นไร ได้ไหม ได้ไหม เออได้อยู่นะโอเคมาเดี๋ยวเราก็รอกระทะให้มันร้อนกันก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็น เครื่อง เอ่อ กะเพราพริกกระเทียมแล้วก็เป็นปลาหมึกนี่เห็นปลาหมึกปะ ประมาณนี้เลยนะไม่รู้จะน่ากินหรือเปล่าก็ ไม่เคยทำนะจริงๆคือไม่เคยทำเดี๋ยวมาลองทำดูครั้งแรกกันนะตอนนี้กระทะจะแดกหัวอยู่แล้ว โอเคมารอครับผมรอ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  อืม ห้องครัวผมอาจจะดูรกไปหน่อยนะก็ต้อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่านะนี่แหละโต๊ะเชฟโต๊ะเชฟก็อย่างนี้แหละนะ โอเครอกระทะเดือดกระตะหลิว ตะหลิวอยู่ไหน พระเจ้าช่วย เอาอยู่นี่ โอเค นี่นี่ โอเค มา ได้เริ่มได้ที่แล้วเราก็ใส่เป็นพวกพริกกระเทียมไปนะครับ มาแล้ว อืมโอเค very good แล้วก็ผัดครับผมผมใส่พริกไม่เยอะนะเพราะว่ากลัวเผ็ดนะครับผมใส่พริกไม่เยอะเท่าไหร่ <coughs> เฮ้ย ได้ โอเค ผัดได้มีกลิ่นหอมนะครับ นี่เชฟโอเค ใส่ผัดไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่ปลาหมึกลงไปต่อนะครับผมเดี๋ยวใส่ปลาหมึกลงไปต่อ ผัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นปะ นะไม่รู้ทุกคนเห็นปะนะ เนี่ย เออ <coughs> เออ <coughs> ไม่ไหว โอเคแล้วก็ทำการใส่ปลาหมึกไปเลยครับ อืม ปลาหมึกโอ้มาแล้วพุ่งซ่า สุดจัดโอ้โหทุกคนปลาหมึกเด้งปลาหมึกเด้งดูดิ ดูดีดูดี โอ้ย แล้วก็ผัดครับตอนนี้ ผัดกันไปโอ้โหหอมหอมหอม เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ผัดไปครับตอนนี้ โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่จ้า พริกกระเทียมเราน้อยไปหน่อยแฮะแต่ก็ไม่เป็นไร ก็พอดูได้อยู่ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ตั้งผมผมตั้งเป็นไฟแรงนะครับตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงปรุงกันนะครับ <coughs> ผมจะใช้เป็นน้ำปลา นะครับน้ำปลา อืมแล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำตาล โอ้ชิบหายแล้วหล่นไปเป็นก้อนเลย หล่นไปเป็นก้อนเลยท่านผู้ชม <coughs> อืม อ่านี่นี่ โอ้ไปเป็นก้อนเลยอ่ะไปละลายข้างล่างไปโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ เฮ้ยดูดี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 ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่โอ้โหกระเด็น ไม่ได้แย่ครับผมไม่ได้แย่ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่เป็น <coughs> อะไร ซีอิ๊วดำนะครับนิดนึง นี่ซีอิ๊วดำ นะครับ โอ้โหสีดำ อ่า พอแล้ว ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีสูตรที่ตายตัวนะผมเราจะทำแบบ ตามสไตล์ของเรานะ ไม่รู้จะเค็มจะหวานอะไรไปก็ ลองทำกันไปนะครับ ใครที่จะลองทำก็ลองทำดูได้นะครับผมเมนูนี้โอ้โห ก็ดูดีอยู่ ตอนนี้น้ำปลาหมึกมันออกมาเนาะ อ่ะ เราก็ผัดให้ปลาหมึกมันสุกก่อนเนาะ แต่ก็ดูดีนะทุกคนดูดิเห็นปะ พอเห็นไหม เออมันก็ดูดีนะไม่ใช่ไม่ได้แย่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ พอเราผัดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะใส่กะเพรากันต่อนะ <coughs> มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำการชิมนิดหน่อยนะนิดนึงนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม อืม อืมเดี๋ยวนะ กะเพราโน่รสชาติยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ่อชิมก่อน ได้อย่างวะเนี่ย น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวใส่น้ำปลาสักนิดนึงดีกว่า อ่าน่าจะได้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำถูกก็เปล่าแต่ว่า ทำแล้วให้มันดูน่ากินก็พอ นะโอเคเดี๋ยวเราใส่ใบกะเพราไปเลยครับผม โอ้ใบกะเพรา นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผัดไปครับตอนนี้ อืม มาแล้วกลิ่นกะเพราก็ค่อนข้างจะหอมเลยนะครับ อ่าดูดีดูดีทุกคนดูดีอยู่ดูดีอยู่เห็นปะ น่าจะสุกแล้วนะผมว่าปลาหมึกน่าจะสุกไวนะครับ โอเค เรียบร้อยตอนนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวทำการตักใส่จานนะครับผม น่าจะน่าจะสุกแล้วนะผมว่า ครับ โอเคน่าจะได้แล้วครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำการผัดเป็นทำการผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะจะน่าจะเพราะว่ากล้องมันร้อนเกินไปนะครับตอนนี้แล้วก็ผมได้ทำเมนูเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็เหลือแค่เอาตักใส่จานเฉยๆนะก็ แค่นี้นะผมสำหรับการทำผัดกระเพราปลาหมึกเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันหน่อยนะแต่ก็กล้องมันร้อนมากครับผมตอนนี้มันก็เลยตัดไปนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไปดูกัน นี่ นี่นี่คือผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผมโอเค ดูดีอยู่เห็นปะเออก็ไม่ได้แย่นะเห็นนะ ดูดูเอ้ยดูดีอยู่นะครับผมโอเคตอนนี้เหงื่อออกแบบ เหงื่อไหลใครย้อยมากๆเลยก็โอเคนะครับผมก็สำหรับรายการลากาบอยช่วงบอยเมนูวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปทำการกินก่อนนะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้อนมากตอนนี้